สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Kai Kaiban นะฮะวันนี้นะครับเราก็มีบ้านน่าอยู่มานำเสนอเช่นเคยพบกับหลังนี้เลยครับเป็นบ้าน2ชั้นครึ่งนะครับ5ห้องนอน4ห้องน้ำนะฮะ พื้นที่ของตัวบ้านเนี่ยครับอยู่ที่ 57.4 ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากกว่า200ตารางเมตรนะฮะ เดี๋ยวไก่พาชมนะครับว่าบ้านหลังนี้น่าอยู่แค่ไหนนะฮะแต่ก่อนเข้าชมนะครับไก่บอกเลยว่าทำเลบ้านหลังนี้ดีมากนะฮะบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านนะครับลลินกรีนวิวอยู่ในซอยลาดกระบัง 14/1 ครับซึ่งตั้งใกล้กับ ห้างสรรพสินค้านะครับโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังเดอะพาซิโอมอลล์นะฮะแมคโครนะครับโฮมโปร อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์นะครับและใกล้กับโรงแรมคอร์ทยาร์ดในเครือมาริออทครับและจากหมู่บ้านนี้นะครับเดินทางไปสนามบินใช้เวลาเพียงแค่ 10-15 นาทีเท่านั้นเองนะฮะและยังใกล้กับ Airport Link นะฮะหรือ สถานีรถไฟนะครับสามารถเดินทางง่ายๆสะดวกสบายมากนะครับ หรือออกจากบ้านนะครับนิดเดียวก็สามารถขึ้นมอเตอร์เวย์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวไก่พาไปชมนะครับว่าบ้านหลังนี้น่าอยู่แค่ไหนนะครับไปกันเลยครับเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยนะครับนี่เริ่มจากด้านหน้าเลยนะฮะ ด้านหน้านะครับพื้นที่จอดรถเนี่ยก็จะมี2จอดนะครับสามารถจอดรถได้2คันนะครับ จอดได้เห็นเลยนะครับว่าจอดได้2คันนะครับแล้วพื้นที่หน้าบ้านนะฮะ ก็นี่สามารถจัดเป็นสวนได้นะครับ ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นทางขึ้นนะครับและบ้านหลังนี้นะครับสามารถเข้าได้2ประตูนะครับคือประตูด้านหน้าบ้านนะฮะและประตูที่โรงเก็บรถนี่นะฮะจะเห็นประตูสีดำนะครับ และที่เห็นอยู่นะฮะนี่ประตูสีดำด้านข้างซ้ายมือเนี่ยตอนนี้ทำเป็นห้องเก็บของอยู่นะครับ ด้านข้างบ้านนะครับของตัวบ้านเนี่ย ก็จะมีพื้นที่ สามารถทำสวน หรือ ต่อเติมนะฮะได้ตามอเนกประสงค์เลยนะครับพื้นที่กว้างพอสมควรเลยส่วนด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าต่อเติมหลังคาไว้แล้วนะครับและมีห้องครัวนี่ มุมมองจากด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกว้างขวางเลยนะฮะ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับสามารถเดินได้รอบบ้านนะครับเจ้าของเราต่อเติมไว้แบบครบครันแล้วแบบโปร่งมากนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะครับ นี่ หน้าบ้านนะฮะนี่เข้าประตูมานะครับก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ เข้ามาในบ้านนะครับห้องแรกที่จะเห็นก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะฮะแบบนี้เลยนะฮะ ที่พิเศษนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับจะเป็น ห้องแบบยกระดับ ถ้ามีน้องเด็กเล็กๆนะครับสามารถทำราวกั้นได้นะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะฮะหรือว่าจะเป็นที่ประชุมนะครับห้องทำงานได้เลยนะฮะถ้ากั้นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไก่พาไปดูด้านหลังบ้านกันนะครับนี่ ก่อนเข้าหลังบ้านนะครับนี่ไก่ที่ไก่บอกไว้นะครับห้องน้ำนะฮะ ด้านล่างนะฮะนี่ มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับสำหรับด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยเราจะมีห้องน้ำทั้งหมด2ห้องนะครับ ในครัวนะครับ เข้ามาจากห้องนั่งเล่นนะฮะก็จะเป็น โถงตรงกลางนะฮะ ที่ทางเจ้าของบ้านได้เขาต่อเติมไว้นะครับ จะมีประตูเชื่อมกับโรงจอดรถนะครับ สามารถเข้าและออกทางนี้ได้อีกหนึ่งทางนะครับ อย่างที่แกบอกนะครับ บ้านหลังนี้นะฮะก็จะด้านล่างเนี่ยจะมีหนึ่งห้องนอนนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับนี่เป็นห้องเก็บของอยู่นะครับ สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุหรือ ห้องนอนแม่บ้านได้เลยนะครับ และ นอก ด้านนอกนะครับก็จะมีอีกหนึ่งห้องน้ำ เปิดให้ดูนะครับ ด้านล่างก็จะมี2ห้องน้ำนะฮะ และด้านหลัง เราต่อเติมไว้เป็นห้องครัว จะมีเคาน์เตอร์นะครับ เรียบร้อยนะฮะ มีห้องซักล้างนะครับ หลังนี้นะครับพิเศษมากนะฮะคือว่าด้านหลังเนี้ยต่อเติมแล้วแบบปิดไว้มิดชิดมากนะฮะ ด้านนู้นจะเป็นโซนซักล้างนะครับ ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะครับ ว่าด้านบนเนี่ยน่าอยู่แค่ไหน ไปกันเลยฮะ อย่างที่บอกนะครับบ้านหลังนี้เนี่ย มีทั้งหมดเนี่ย2ชั้นครึ่งนะครับ พอขึ้นบันไดมาเนี่ยตรงจุดพักบันไดนะครับก็จะเห็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะฮะ เป็นห้องนอนค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ มีแอร์ให้พร้อมนะครับ และที่สำคัญ มีห้องแต่งตัวด้วยนะ หรือ จะแยกเป็นห้องนอนเล็กๆของคุณลูกน้อยอีกหนึ่งห้องก็ยังได้นะฮะ ดู เหมาะเจาะมากนะฮะ กว้างขวาง น่าอยู่มากฮะ ชั้น2ครึ่งนะครับ ออกจากห้องมา ก็จะเป็นบันไดอีกจุดพักหนึ่งนะครับ ด้านบนเนี่ย ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ และขวามือของห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นนี่ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ ติดแอร์ไว้พร้อมนะฮะ ส่วนซ้ายมือของห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะฮะ เรามาถึงห้องเบดรูมนะฮะ คือห้องนอนใหญ่สุดของบ้านหลังนี้นะครับ ด้านขวาของห้องนอนก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับ หรือ ทำเป็นห้องนอนเล็กได้อีกหนึ่งห้องนะครับ เพราะมีแอร์ในตัวแยกออกมาแล้วนะฮะ สำหรับ ผู้สนใจบ้านนะครับ ที่มีลูกน้อยเนี่ยไก่บอกเลยว่าเหมาะมากๆนะฮะ ห้องนอนของบ้านหลังนี้คือเยอะมาก นะครับ และห้องนอนนี้ห้องเบดรูมก็จะมีห้องน้ำในตัวครับ เป็นห้องน้ำในตัวนะครับ แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ห้องนอนห้องนี้ใหญ่จริงๆครับ ห้องนอนกว้างมากฮะ และที่สำคัญนะครับนี่ ด้านหลังของห้องนอนนะครับ ตรงระเบียงเนี่ยทางเจ้าของบ้านเนี่ยได้ต่อเติมและปิดระเบียงเรียบร้อยนะฮะ เป็นส่วนหนึ่งของห้องไปเลยนะครับ หมดปัญหานะครับ นกมาทำรังนะฮะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้ที่ไก่พาชมไปนะครับ ถ้าสนใจอยากเป็นเจ้าของโทรหาไก่ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ 064-990-9462 ครับ และที่สำคัญไก่ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับในทีมงานในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไก่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ